อ้าว เพราะว่าความรักพระเจ้าเข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณบริสุทธิ์อ้าวบริสุทธิ์ อีกรอบหนึ่งนะ เฮ้ เฮ้เต้นเร็วเฮ้ อ้าวพร้อมอีกหนึ่งรอบค่ะพร้อมกัน แต่งเมื่อเราได้เป็นคนพี่หอม โดยความเชื่อแล้วนั้น ร้องด้วยค่ะร้องเพลงด้วย ทางพระเยซูคริสต์เพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตของโฮปทำด้วย บริสุทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ประทานแก่เราชูวิชูพร้อมกัน ชูวิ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 อุ้มปัมปัมอายายา วิชูวิอุ้มปัมปัมอายายา อายายาเพราะว่าความรักพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจของเรา อ้างพระวิญญาณบริสุทธิ์ no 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 ถึงพระองค์ประทานแก่เรา